สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติการอินฉาย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หนูเป็นนักเรียนแกนนำประจำฐานผักสวนครัวรั้วโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลพรหลำชัยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หนูเป็นนักเรียนแกนนำประจำฐานผักสวนครัวรั้วโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพลบานแก้วอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผมเป็นนักเรียนแกนนำประจำฐานผักสวนครัวรั้วโรงเรียนครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง
ผักสวนครัวรั้วโรงเรียน
เอมมี่บ้านเธอปลูกผักอะไรไว้บ้างหรอ
ปลูกสิพ่อกับแม่เราปลูกไว้เยอะเลย แม่เราบอกว่าถ้าชอบทานอะไร ก็ปลูกไว้ทานเอง ว่าแต่ยุเธอต้องการปลูกอะไรล่ะ
เราอยากปลูกพริกอะแต่ไม่รู้จะทำยังไงเอมมี่ปลูกเป็นไหม
เป็นสิพ่อกับแม่เราสอนมาเดี๋ยวเราจะสอนเธอเองนะ ก่อนอื่นเราต้องเลือกเมล็ดพันธุ์และประเภทของพริก ว่าต้องการเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยครับเลยต้องเตรียมอะไรเพิ่มอีกเหรอ
เราต้องต่อมาเราต้องเตรียมดินและแปลงในการปลูกด้วยนะ
อ๋อเข้าใจแล้วเอ๋ถ้าอย่างนั้นเวลาที่เราเพาะเมล็ดพันธุ์เราต้องเพาะลงถาดแยกเลยใช่ไหมหรือต้องเพาะลงแปลงล่ะ
เราต้องเพาะลงถาดแยกก่อนนะ ว่าแต่น้องนาล่ะ รู้ไหมว่าทำไมต้องเพาะลงในถาดแยกก่อนที่จะนำไปปลูกจริง
หนูรู้ค่ะ เพราะจะได้รู้ว่าผักที่เราปลูกงอกหรือยังใช่ไหมคะ
ๆ ใช่จ้ะเป็นการปลูกผักที่ปลูกกับวัชพืชที่ขึ้นเองด้วยนะ
พี่ๆคะ หนูเองก็เคยปลูกผัก ช่วยพ่อแม่ดูแลผักพรวนดินและนำปุ๋ยคอกมาใส่
เก่งมากค่ะ ตอนนี้ที่บ้านพี่นะมีผักเยอะแยะ หลากหลายชนิด พี่นำไปแบ่งให้เพื่อนบ้านอีกหลายคนเลยนะ
เอาว่านะกว่าผักจะโตมาได้เราต้องใช้ความอดทนและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะ
ยุรู้ไหมการปลูกผักของสวนครัวโรงเรียนของเรานั้น พระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้านไหน
ได้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง และได้มีงานทำมีอาชีพอีกด้วยนะ
แล้วน้องนาล่ะรู้ไหมว่าผักสวนครัวโรงเรียนของเรานั้น สอดคล้องกับ SDGs ตรงกับเป้าหมายที่เท่าไหร่
ดูค่ะพี่ตรงกับเป้าหมายที่ 2 ยุติความหิวโหยและบรรลุความมั่นคงทางอาหารและยกระดับทางโภชนาการและส่งเสริมเกษตรกรรม เรื่องดีในนี้ด้วยค่ะ
ยุแล้วเป้าหมายอีกข้อล่ะรู้ไหมว่าเป็นเป้าหมายที่เท่าไหร่
รู้ครับตรงกับเป้าหมายที่ 15 ปกป้องและสนับสนุนการฟื้นฟู การใช้ระบบนิเวศบนบกอีกยั่งยืนครับ
ผักสวนครัวโรงเรียนของเรานั้นสามารถสร้างประสบการณ์สร้างอาชีพได้จริง ๆ ฐานผักสวนครัวโรงเรียนของเรานั้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ